ตอนนี้ในรุ่นฟลายเวทก็ไม่ได้มีคู่ต่อสู้ที่น่าสนใจมากเท่าไหร่สำหรับรถถัง ก็มาเตือนความจำกันหน่อยนะคะ รถถังเนี่ยเคยเอาชนะเจ้าของแชมป์เข็มขัดมวยไทยในรุ่นแบนตัมเวทคนก่อน และเจ้าของแชมป์คิกบ็อกซิ่งคนปัจจุบันโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ และที่สำคัญไปกว่านั้น รถถังชนะแฮกเกอร์ตี้ไปได้ถึง 2 ครั้ง ดังนั้นถ้ารถถังสามารถทำแบบนั้นกับแชมป์ตัวจริงในรุ่นแบนตัมเวทมาแล้ว และได้ประสบความสำเร็จอย่างมากด้วย นี่ว่านะคะ หลายๆ คนอาจจะลืมว่ารถถังเนี่ยเก่งมากขนาดไหนในตอนที่เขาพร้อมมากๆ และร่างกายของเขาเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บ และอีกการต่อสู้ที่คิดว่าน่าสนใจมากๆสำหรับรถถังในรุ่นแบนตัมเวทคือ รถถังปะทะเคียมรันนาบติ นี่จะให้รถถังมีแต้มต่อได้เปรียบในการต่อสู้กับเคียมรันนาบติ เพราะว่ารถถังเร็วกว่านาบติมาก บางทีเราก็ชอบลืมกันนะคะว่ารถถังเนี่ยเร็วขนาดไหน เพราะว่ารถถังชอบปล่อยให้คู่ต่อสู้เนี่ยโจมตีเขาแบบตั้งใจ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาไม่อยากให้คู่ต่อสู้ โจมตีหรือเขาอยากให้คู่ต่อสู้พลาดเป้าเนี่ยเขาปฏิกิริยาตอบสนองเร็วมาก ถึงแม้ว่าเคียมรันนาบติจะชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ แต่เขาก็ไม่ได้ชนะมาง่ายๆ แล้วก็โชคไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ที่พี่น้องโอเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วง peak ๆของตัวเองแล้ว ลองคิดกันดูสิคะ ถ้าเคียมรันนาบติได้ต่อสู้กับพี่น้องโอในช่วงที่ peak ๆในช่วงที่กำลังรุ่งโรจน์จะเป็นอย่างไร ก็พูดจากใจจริงเลยนะคะ นี่ไม่คิดว่าเคียมรันนาบติจะสามารถเอาชนะพี่น้องโอได้ skill ความสามารถลูกเตะของพี่น้องโอนี่อยู่ในเลเวลที่สูงมาก จริงๆ แล้วพี่น้องโอเนี่ยไม่ได้สูงกว่ารถถังมากเท่าไหร่นะคะ แต่พี่น้องโอเป็นแชมป์มาหลายสมัยมากจาก skill จากความสามารถในระดับขั้นเทพของเขา นี่ไม่คิดว่าเคียมรันนาบติจะเคยต่อสู้กับคู่ต่อสู้แบบรถถัง ที่มีคางที่แข็งแกร่งมากๆ และ skill ความสามารถที่เขาโชว์ในการต่อสู้นี่มันน่าประทับใจมากๆ ศอกที่เขาสามารถฟาดได้แบบง่ายๆ และยังเห็นผลดีมากๆด้วย เคียมรันนาบติจะรับมือกับมันอย่างไง รถถังเก่งมากๆ เก่งโคตรๆในระยะประชิด ไหนจะการโจมตีลำตัวไหนจะการกดดันคู่ต่อสู้อีก การกดดันคู่ต่อสู้ของเขานั้นถือเป็นอีกอาวุธสำคัญของรถถังเลยล่ะ รถถังควรจะมองหาความท้าทายใหม่ๆ เพราะว่าถ้าไม่มีคู่ต่อสู้ที่น่าท้าทายในรุ่นฟลายเวทแล้ว ก็น่าจะถึงเวลาที่เขาควรจะขยับขึ้นมาในรุ่นแบนตัมเวทเพื่อสร้างประวัติศาสตร์เหมือนกับที่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้และซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าได้สร้างไว้ พวกเขาทั้งคู่ขยับขึ้นมาจากรุ่นฟลายเวทนะคะ เราก็รู้กันนะคะว่ารถถังเนี่ยมีเลือดนักสู้ ความสามารถของเขาขั้นเทพ บางทีนี่ก็อาจจะเป็นเวลาที่ใช่ที่เขาอาจจะต้องเริ่มบทใหม่ในเส้นทางอาชีพนักมวยของเขา ด้วยการขยับขึ้นไปในรุ่นแบนตัมเวทและต่อสู้กับ ranking 5 อันดับแรก จะเป็นเคียมรันนาบติหรือไม่ว่าใครก็ตาม เพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขายังเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมากๆ